พระราชโอรสในรัชกาลที่ สี่ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพิชิตปรีชากร พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพิชิตปรีชากร มีพระนามเดิมว่า พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าคัคณางยุคล เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาพึ่ง เป็นต้นราชสกุลคัคณางค์ และเป็นพระอัยกาฝ่ายพระชนนี ในสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพิชิตปรีชากร ประสูติเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันสามร้อยเก้าสิบแปด เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ พศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระองค์เจ้าคัคณางยุคล รับหน้าที่เป็นนายด่านทำการก่อสร้าง หอพระคันธารราษฎร์ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งก่อสร้างค้างมาตั้งแต่รัชกาลก่อน ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสังเกตเห็นว่าพระเจ้าน้องยาเธอพระองค์นี้มีพระอัธยาศัยนิยมศึกษาตัวบทกฎหมายและอรรถคดี จึงโปรดให้ไปศึกษากฎหมายและการพิจารณาความกับ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระเทเวศวัชรินทร์ ซึ่งทรงบัญชาการศาลรับสั่งอยู่ในขณะนั้น ในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด โปรดให้ตั้งองคมนตรีสภา เดิมชื่อปรีวีเคาน์ซิล ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้าคัคณางยุคล เป็นองคมนตรีในครั้งนั้นด้วย และแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีพิจารณาความรับสั่งบางเรื่อง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ตั้งศาลฎีกาขึ้น ในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเก้า พระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้าคัคนางยุคล ทรงเป็นอธิบดีศาลฎีกาพระองค์แรก และทรงได้รับการสถาปนาพระเกียรติยศขึ้น เป็นพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นพิชิตปรีชากร และเป็นอธิบดีศาลแพ่งกลาง และศาลแพ่งเกษมอีกสองศาลในเวลาต่อมา ในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นพิชิตปรีชากร เป็นข้าหลวงขึ้นไปรักษาเมืองเชียงใหม่ พระองค์ได้ทรงจัดการศาลต่างประเทศ และจัดการระเบียบการปกครองภาคเหนือใหม่ ต่อมาเมื่อเสด็จกลับกรุงเทพในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด และในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม พศสองพันสี่ ร้อยยี่สิบเก้า ทรงได้รับสถาปนาเลื่อนเป็นพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงพิชิตปรีชากร ทรงศักดินา หนึ่งหมื่นห้าพัน ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงพิชิตปรีชากร ทรงเป็นข้าหลวงใหญ่หัวเมืองลาวกาว เสด็จขึ้นไปว่าราชการที่หัวเมืองลาวกาว ประจำอยู่ที่จำปาสัก ทรงปรับปรุงการปกครองหัวเมืองทางภาคอีสาน ซึ่งในขณะนั้นเป็นเพียงหัวเมืองชั้นนอก ประมาณ ยี่สิบ หัวเมือง ขึ้นตรงต่อกรุงเทพมหานคร ยังมิได้รวมเป็นมณฑล ในการเสด็จตรวจราชการตามท้องที่ต่างๆ ทำให้พระองค์ทรงมีความรู้เกี่ยวกับชายแดนลาวและเขมรเป็นอย่างดี เมื่อเสด็จกลับกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมหลวงพิชิตปรีชากร เป็นผู้พิพากษาฝ่ายไทย ร่วมกันพิจารณาคดีความร่วมกับฝรั่งเศสในกรณีพระยอดเมืองขวาง ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ทรงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรม พระองค์ที่สอง สืบต่อจากสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระสวัสดิวัฒน์วิสิทธิ์ ซึ่งถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งเพื่อเสด็จไปรับราชการณประเทศยุโรป และได้เป็นรัฐมนตรีด้วย พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพิชิตปรีชากร ทรงมีความรู้ด้านการแพทย์ ทรงเป็นคนไทยคนแรกที่คิดประดิษฐ์ปรุงยาไทยผสมกับยาต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีพระอัจฉริยภาพด้านการพระนิพนธ์บทร้อยแก้วและร้อยกรองมากมายหลายเรื่อง เช่น ท้ายกาสีหา นางปทุมสังกา พระองค์ได้ร่วมกับพระเจ้าพี่ยาเธอ พระเจ้าน้องยาเธอ จัดตั้งหอสมุดวชิรญาณขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพิชิตปรีชากร ทรงศึกษาภาษาอังกฤษด้วยพระองค์เอง จนกระทั่งสามารถอ่านฟิกชันและโนเวลภาษาอังกฤษได้คล่อง ทรงนิพนธ์เรื่องสนุกนึก ซึ่งเป็นเรื่องสั้นเรื่องแรกที่เรียกว่าเป็นบันเทิงคดีตามแบบอย่างนิยายฝรั่ง ถือเป็นนิยายเรื่องแรกของไทย ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพิชิตปรีชากร ได้ถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงยุติธรรม เพราะประชวรพระวัณโรคภายใน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้แพทย์หลวงไปประกอบถวายพระโอสถ แต่พระอาการยังทรงกับทรุดจนสิ้นพระชนม์เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ ร้อยห้าสิบสาม เวลา สี่นาฬิกาเศษ สิริพระชันษาได้ ห้าสิบสี่ ปี หนึ่งร้อยสามสิบสาม วัน เวลาสองทุ่ม สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมาร เสด็จมาพระราชทานน้ำสรงพระศพ เจ้าพนักงานเชิญพระศพลงพระรอง ประดิษฐานเหนือแว่นฟ้าสองชั้น พระสงฆ์มี พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงวชิรญาณวโรรส ทรงเป็นประธานสวดสดับปกรณ์ เจ้าพนักงานประกอบพระโกศมณฑปเป็นเกียรติยศ